เทคนิคกระโดดเชือกและการฝึกสำหรับคนใหม่นะครับ ซึ่งถ้าคุณปลดล็อกท่ากระโดดเชือกได้ มันเป็นสัญญาณที่ดีว่าคุณมีโอกาสที่จะผอมแน่นอนในอนาคตนะครับ ซึ่งก็การวัดเชือกนะครับ ให้เราเหยียบเชือกนะครับ ให้ด้ามเชือกเท่ากัน แล้วก็ให้ด้ามเชือกมันอยู่ประมาณก็คือยอดอกคุณอะก็คือระดับด้ามเชือกครับก็ถือว่าโอเคนะครับลงตัวพอดีนะครับ แล้วก็กระโดดกัน ซึ่งราคาเชือกนะครับ มันมีก็คือหลายราคานะครับ ผมก็ซื้อตั้งแต่ร้านทุกอย่าง 20อ่ะเขาขาย 25 บาท แล้วก็มีราคาก็คือ100กว่าบาท ตาม ร้านอะไรวะดีแคทลอนที่ผมเคยดูนะ150ก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีราคาก็คือ500เป็นราคาพันอัพก็คือมันอยู่ที่ก็คือ คุณภาพนะครับ ของมันนะครับ เช่นก็เป็นพลาสติกเอยเป็นเชือกเอยเป็นอะไรเอยนะครับตามราคาแล้วก็คือถ้ามันหนาหน่อยก็คือมันก็แพงหน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ ก็บางที่เขาก็ใส่อะไรวะเป็นยางอะอะไรแบบนี้ครับ เรามาดูครับก็มาดูเทคนิคนะครับ กระโดดเชือกเรามาคุยกัน ซึ่งก็สำหรับสมาชิกคนใหม่นะครับ ที่กำลังเพิ่งปลดล็อกท่ากระโดดเชือกนะครับ ให้คุณดูนะครับเนี่ยครับแอดมินชายนะครับ ก็คือเขาจะเหวี่ยงแค่ข้อมือเขาจะไม่ใช้แขนเหวี่ยงนะครับ ไม่ใช้แขนเหวี่ยงโชงชานะครับ ก็เคยมีคลิปผมก็เคยโพสต์ไปแล้วก็คลิปแรก ๆ ที่แอดมินชายเข้ามาแล้วเหวี่ยงโชงชางนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แล้วก็ผมให้ตั้งเป้าหมายลักษณะนี้นะครับ สมมติว่าคุณกำลังฝึกนะครับ ขั้นต่ำนะครับ คุณพยายาม up ให้ได้500ครั้งครับ ฝึกก็คือขั้นต่ำสำหรับคนใหม่นะครับ ก็คือมันอาจจะใช้ความพยายามหน่อยนะครับ ก็คือวันแรกอาจจะได้100ครั้งสัปดาห์ต่อไปอาจจะได้200ครั้ง สัปดาห์ต่อไป300ครั้งครับ up ให้มาได้สัก500ครั้งก่อน แล้วก็การกระโดดเชือกนะครับ ก็คือ สำหรับคนใหม่นะ cardio มัน cardio ได้ทุกวันเลย คุณไม่ต้องกลัวแต่วันไหนนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณปวดน่องคุณล้ากล้ามเนื้อน่องให้คุณพักนะครับ แล้ววันไหนรู้สึกว่าดีนะครับ ให้คุณกระโดดเชือกเลยนะครับ ก็มันจะทำให้เรานะครับปอดร่างกายหัวใจแข็งแรงขึ้นครับ